ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ เนื่องในวันวาเลนไทน์ปี 2568 ปี 2025 นี้นะครับ ผมในนามของเพจสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ที่ได้มอบความสุขมอบความรู้และสาระการบันเทิงต่างๆ ให้เพื่อนๆมาตลอด 7 ปีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาอวยพรนะครับสำหรับทุกท่านเลยนะฮะที่อาจจะกำลังมีความรักนะฮะกำลังที่จะอยากจะมีคนรู้ใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้พบกับ คนรักที่ดีแล้วก็คนรู้ใจที่รู้ใจจริงๆนะครับ และสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้รักกันไปนานๆนะฮะไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันเลยนะฮะ สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้ใครที่ยังกำลังมองหา ของขวัญพิเศษให้กับคนที่คุณรักอยู่แล้วก็นะฮะวันนี้นะครับผมมีของขวัญดีๆนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ กับจิ๊กซอว์รถไฟไทยนะฮะที่ทางเพจของเรานะฮะได้ออกแบบแล้วก็ ผลิตขึ้นมานะครับจำนวนทั้งสิ้น 7 แบบด้วยกันนะครับ ตามที่เพื่อนๆนะครับเห็นอยู่ด้านข้างนี้นะฮะก็จะมีตั้งแต่หัวรถจักร GE เก่านะครับหัวรถจักร GE รุ่นเก่านะฮะหัวรถจักร Alstom นะครับรถดีเซลรางคิฮะที่เราได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะรถดีเซลราง RHN นะครับแล้วก็รถดีเซลราง THN NKF นะครับ รวมถึง ภาพสวยๆจากสถานีรถไฟกรุงเทพนะฮะย่านสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับก็มอบให้ เพื่อนๆได้ไปสะสมกันรวมถึง สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ก็อย่าลืมกันละกันนะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะมอบ ของขวัญพิเศษนี้นะครับให้ เพื่อนๆก็ได้นะฮะหรือว่าให้ คนที่เรารู้จักคนที่เรารักนะครับ คนที่เราปรารถนาดีด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็นคู่รักกันนะฮะวันนี้พิเศษยิ่งกว่านี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นคู่รักอยากจะมอบของขวัญที่เป็นพิเศษที่เห็นแล้วโอ้โหกินใจแล้วก็ สวยงามนะครับ นั่นก็คือ จิ๊กซอว์ภาพถ่ายภาพคู่นะครับของคนที่เรารักหรือว่าเป็นภาพครอบครัว อันนี้นะครับผมนะครับจะทำให้เป็นพิเศษเลยนะครับในราคาพิเศษนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำจิ๊กซอว์นะครับรูปถ่ายของเรานี่แหละรูปถ่ายของคุณนะฮะกับคนที่คุณรักนะครับสร้างสรรค์ผลงานเป็นจิ๊กซอว์นะครับเอาไปไว้ทำกิจกรรมในครอบครัวนะครับแล้วก็ใส่กรอบสวยๆนะฮะเป็นที่ระลึกในโอกาสวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับก็สามารถที่จะทักไลน์ตาม QR Code นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะฮะสามารถที่จะติดตามไลฟ์สดได้ในวัน เสาร์ที่ 15 นี้นะครับ กับเพจสุรเสียงพลับพลาสวรรค์เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาวันที่ 15 วันเสาร์นี้นะครับ เจอกันในเพจสุรเสียงพลับพลาสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมีมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ส่วนลดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ผมนำเสนอไปนะครับ ก็อย่าลืมก็แล้วกันนะครับวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ตลอดทั้งปีไปจนถึงปีหน้าเลยนะฮะ แล้วก็คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ
Sweet Southern small town summertime.